พี่หลามขอข้างหลังหน่อยดิ
เออ
พี่เล่นเพิ่มเลือดมาพี่เล่น
เออ เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิด
โอ้ย
โอเค
แทนที่จะคือสติงซื้อค้อนไม่ดีกว่าพี่ไอ้ดูดิ
อยากได้ค้อนเหรอ
hammer
เฮ้ยเท่าไหร่อะฉลามอะ
โอ้
เฮ้ย
ยพวกนายอย่าเข้าใกล้นะค้อนมันพยศ
เราจับผีใช่ป่ะแล้วเราก็อย่างเงี้ย
ใจดีแล้ว
เอาผีกระแทกพื้นอ่ะ
รู้สึกไงบ้าง
เจออะไรดีๆบ้างเปล่าอะ
เจอเธอ
อุ้ย
เสี่ยวท้องน้อยเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับโยซาบแชทเราไม่ทราบว่านี่ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันมาตั้งแบบเกือบเดือนนี่พวกคุณสบายดีกันไหมครับเนี่ย
สบายดีครับพี่ไอซ์คิดถึงพี่ไอซ์มากเลยอ่ะจุ๊มั่ว
โอ้ยจริงเหรอพี่ก็คิดถึงนะผี
ระวังระวังระวัง
แต่ว่าเราสามารถจับผีได้นะเราสามารถจับผีได้
ทำไง
เราสามารถอ้าว
โอ้ยระวัง
ทำไมกูจับผีไม่ได้วะทุกคน กูเห็นเบเกตอะเบเกตจับผีทุ่มเลยอะ มันจับอย่างนี้ได้นะสมมติว่านี่คือผีใช่ปะ
ใจดีแล้ว
เราจับผีใช่ปะแล้วก็อย่างเงี้ย เอาผีกระแทกพื้นอะ
รู้สึกไงบ้าง
เอาผีกระแทกพื้นนะผีตายได้ด้วยนะผมเห็นเบเกตทำ
ไม่น่า
เตรียมตัวฝึกอาชีพพี่ไอซ์กับฉลาม
เทเด
เย้
รีบไปเถอะมันมาแล้ว
ไหนพี่ไอซ์บอกว่า
มันมา
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
ไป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  ไปไป start engine โอเค
ไม่รอดแม่
เฮ้ยเรานั่งรถไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมประท้วงใส่เขาเลย <coughs> สวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมครับ
เอ้ย
โอ้ยโอเค
ไม่กลับมาแล้ว
โอเคเรารอดเรารอด
โอ้
พวกคุณมีปัญหาอะไรกับผมไหมครับเนี่ย
ฮะอะไรพี่ไอ้
ทำไมในรูปปกคุณนี่คุณก็เอาผมไปแอบนี่ตอน live stream คุณยังเอาผมไปแอบอีกครับเนี่ย ทุกคนถ้าเราซื้อไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเพิ่ม power อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเพิ่ม power เราสามารถหยิบผีไอ้พวกไอ้ตัวที่เป็นหัววิ่งใส่เราเราสามารถจับมันทุ่มได้
อ๋อ
อ๋อ เอาแล้วนี่ยกของง่ายขึ้นด้วยไหมเนี่ย
นั่นดิ
Yes bro
แล้วจับไอ้หัวใหญ่นั่นได้ไหม
ว้าว
ใช่เราจับหัวใหญ่ได้หัวใหญ่นี่มันตอนเราจับมันได้มันจะทำหน้าเหวอใส่เราด้วย
โอ้ย
เฮ้ย แล้วเราจับมันไปไหนจับไปขายหรืออะไร
จับทุ่มกับพื้นได้เลยมันจะตายเหมือนที่เราจับพวกตัวคนแค้อะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
มาแล้วขอกินยาแป๊บหนึ่ง
ไปครับ เราอยู่ที่เวล2ป่ะเนี่ย
โอ้ยนี่ไงซีเรียล
อ่า
ใช่
ซีเรียลซีเรียลใครไม่เลี้ยวซีเรียล เอ้ยพี่ได้ซีเรียลเพิ่มมาอีก10
นี่พี่ไอ้อย่าลืมกินยาด้วยนะนี่ยา
ไปกันต่อ
โอ้ยาขอบคุณครับ
มีน้องบอกว่าเราเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเข้าข้างหลังกันน่ะ
เฮ้ยแปลกๆกันเนี่ยเข้าข้างหลัง
เฮ้ยรู้สึกขนลุกแปลก
นี่ไง
เฮ้เพิ่มจริง
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ไงกด
ว้าว
คลิกซ้ายค้างแล้วกดตัว E ไปกันให้เลือดเพื่อนได้
โดนเข้าข้างหลังซะแล้วเรา
ไม่เลย
ฉลามโดนเข้าข้างหลังเหรอ
โอ้ยดูหน่อยดิพี่ไอ้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> บาดหรือเปล่า
เออ
ฟิตเลย
รีบไปก่อนดีกว่าก่อนที่จะเกย์กว่านี้
ไหนดูสิครับมีอะไรโอ้มีอันนี้อันใหญ่นะครับมีอันเล็กด้วยเดี๋ยวผมขอถืออันเล็กแล้วกัน
ตัวอะไรตัวอะไร
ถืออันใหญ่ด้วยแล้วกันนะฮะ
เฮ้ย ใครทำอะไรอ่ะ
ของ6,000
โอ้จริงใครทำอ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนทำนะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
เพื่อนหายนะครับเพื่อนผมอยู่ไหนวะเนี่ย หาพี่กบเรียกหลามก่อนนะครับหาไม่เจอ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไอซ์สวัสดีครับ
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะพี่ไอ
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย ฮะตุ๊กตา 2,000 2,000 2,400
โอ้ราคาดี
เย้ อุ้ย อุ้ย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  พี่โดนเข้าข้างหลังพี่โดนเข้าข้างหลัง
เจอตัวแล้วไม่รู้แอบก่อนดีกว่าฉลามแอบก่อนดีกว่า
อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมจะตาย
นายอยู่ไหน นี่อยู่ในโต๊ะในแอบโต๊ะเลยนะไม่ต้องมาหาฉัน
ตุ๊กตานี่มันดิ้นได้ปะ นี่ไงกูกล่าวไปแล้ว อุ้ย ตีผมได้ด้วยนี่หว่า อ๋อเราต้องถือไกลๆ โอ้ ไอตุ๊กตา นี่ 2,800 นะครับ มองทางไม่ค่อยเห็นเลยว่ะทุกคนมันมืดตึ๊บเลยนะ ขออนุญาตเดินนิดนึงเชิบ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 เน็ตไม่ดีครับเพราะฝนตกอย่าลืมกินยาด้วยนะเดี๋ยวป่วย
โอ้ มันน่าจะไปแล้วมั้งเนี่ย
ถึงหรือยังวะเนี่ย ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยถ้าเราจับอะมันจะดิ้นได้นะมันทำ damage ให้เราได้ด้วยนะฉลาม
โอ้ยเรามันขายได้ไหมอะพี่ไอ
ซ้ายเสแผ่นโดล่าฝีมือของขวาเป็นผู้ชาย
มันขายได้ มันขายได้แล้วมันก็มันทำลายของเราได้ด้วยวางไว้ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
โอเค
โอ้ยตอนนี้19,000นะเรากำไรมา10,000แล้วนะ
โอ้
ขายได้เลย
เอาไป
ย
ดิหรือจะหาต่อ
ขายได้นะมี2 ประตูนะ เอาไปขายก่อนก็ได้รอบแรก
โอเคโอเค ขายเลยดีกว่าฉันว่า
เออ มันมีสองรอบใช่มีสองรอบขายก่อน
ไปทุกคนไปได้รอบแรกละ
สรุปตัวนี้เอาไม่ได้เหรอฉลาม
เดี๋ยวก่อนขาย เดี๋ยวไว้ตรงนี้แป๊บเดี๋ยวพี่กบ ถือตุ๊กตาที่นอนอยู่ตรงนั้นมาให้หน่อยถือแล้วก็วางข้างๆในวงไม่ต้องวางในรถเข็นเพราะว่ามันทำลายของเราได้
ครับ
<laughs>
พี่ไอโชว์หน่อย
อุ้ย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  อุ้ยโอ้โหของแตกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่งเอ๋ย
โอ้โน
มันดื้อ
อันตราย จัด
โอ้ยเดี๋ยวเราจะกบด้านหลัง
ผีมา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  อ้อ โอ้โหแล้วของแตกหมดเลยเฮ้ย โอ้โห กูตายก่อนอีกแล้วเฮ้ยโอ้พี่ฉลามผมตายก่อนอีกแล้ว
แล้วเราก็เพิ่งขายของไปอดชุบเลย
อดชุบเลยเมื่อกี้นี่ก่อนตายนี่เหวี่ยงรถเข้าไปอยู่จะได้ขายเสร็จรอบแรกเพราะมันจะได้ไม่ต้องทำลายอะไรมากเมื่อกี้เราก็ไม่โดนอะไรมากใช่ปะ
ใช่ของเราขายทานอยู่อ่ะพี่ไอ
พี่ป่วยอ่ะพี่ฉลาม
ห้ามมองอ๋อต้องห้ามมองตัวนั้น
พี่ป่วยอ่ะตอนนี้
โอ้ย พี่ไอเป็นไรอะเจ็บคอหรือว่าเวียนหัว
หลอดลมอักเสบ
แสดงว่าอาจจะเกี่ยวกับการแบบพูดเหรอ
ใช่หมอบอกว่าพูดเยอะเกินเนี่ยช่วงนี้พี่ก็เลยต้องพูดน้อยหน่อยแหละ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวกับอะไร เออ ถ้าพูดไม่ไหวลองร้องเพลงได้นะพี่ไอ
นี่ไม่ได้หรอก
หมดตัวแล้วจะว่ะ
ดีขึ้นเหรอพี่ไอ
มันมืดด้วยนี่ใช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 ่
มันดีขึ้นจริงเหรอ
<laughs> กรี๊ดเท่ากับเกมไม่กรี๊ดหรอกครับน้อง
โอ๊ย เอ้า ทำไมเอเลี่ยนตายอ่ะ
ไอตัวดำมันมา <laughs> ตายเฉย เฮ้ยมันเป็นตัวฟ้า
โอ้ทางนู้น ตัวฟัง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 มา กูกู
อย่าไปล่อมันดิ
เพลงนี้เพลงอะไร บางคนฟังแล้วก็ไม่เข้า พี่กบ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะไปล่อมันแล้วพี่กบวิ่งไป
ได้เลยพี่ไอ้
แต่ว่ามันดูจะไปไกลแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูแบบมันมืดจังเลยอ่ะ
แล้วฉลามอยู่ที่ไหน
ว่าฉลามวิ่งไปแล้วเปล่า นี่เราวิ่งตรงยาวเลยพี่กบไป โอ้พี่ฉลามหาย กดแล้ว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 
ผมว่าฉลามหลงแน่เลยพี่ไอ้
ชัวร์ นี่ไอ้หลบสองคนเราเนี่ยเราเดินมาถึงก่อนฉลาม
ฉลามในบ่อนี้อยู่ไหน
พี่วิ่งไปเลยครับอย่ากลัวพี่ไม่ได้กลัวน้องพี่กำลังพยายามทำได้แบบดีที่สุด
อยู่ในนรก
อ้าว
<laughs> ฉลามตาย
เจอไอ้ผีเด็กห้ามมองอ่ะเหมือนฉันเผลอไปมองมันมั้งมันมืดมากมองไม่เห็นจะตายเลย
ก็ว่าอยู่เห็นเดินนำไปก่อน
เย้ เมื่อกี้เอเลี่ยนตายไหม
ตายสิพี่ไอ
อ๋อเออว่ะเอเลี่ยนตาย
เกิดปั๊บตายเลย
โอ้ย
โอเค
แทนที่จะคือสติงซื้อค้อนไปดีกว่าพี่ไอ้ดูดิ
อยากได้ค้อนเหรอ
หามาก
เฮ้ยเท่าไหร่อะฉลามอะ
โอ้ยพวกนายอย่าเข้าใกล้นะค้อนมันพยศค้อนมันพยศเลย
ว้าย
มันพยศ
นายเข้าใกล้พวกฉัน
ค้อนมันประโยชน์
นายอะไรเดินไล่ตามเลย
ไหนเลือดมีเท่าไหร่กันนะตอนนี้พี่มี26ให้พี่แบ่งไหมแบ่งได้นะเฮ้ยพี่หลามขอเข้าข้างหลังหน่อยดิพี่หลามขอเข้าข้างหลังหน่อยดิ
โอ้ย เออ
พี่เล่นเพิ่มเลยมาพี่เล่น
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เกิด
เนี่ยให้หมดทั้งตัวเลยนะพี่ฉลามตอนนี้ผมเหลือ6ละ
โอ้ยหมดตัวแล้วใจ
โอ้ยแล้วอย่างนี้พี่ไอ้ก็ตายง่ายอะดิ
เฮ้ยพี่เซียนไม่เป็นไรหรอก
ว้าว
แต่รอบแรกพวกเรายังตายด้วยกันอยู่เลยนะพี่ไอ้
<laughs> พี่น่ากลัวกว่าอีก พี่รู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าเกมมันมืดขึ้นน่ะ
ใช่มันมืดขึ้นนะพี่ไอ้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
นะ
โดยเฉพาะขากลับเมื่อกี้ดูภาพแทบไม่เห็นเลยอ่ะ
จริง
เฮ้ยฉลามมาเข็นของหน่อยเดี๋ยวฉันยกของเองเฮ้ยโอ้โหของใหญ่
โอเค
ว้าว
โอ้ยยกเลยยกเลย
4,000ว้าว
โอ้ยแล้วดูเนี่ยสเต็งทำงาน
ว้าว
ใหญ่จัดแบบคนเดียวว้าว
เฮ้ยมีตัวดำด้วยนี่
ไอ้นี่คือห้ามมองหรือเปล่า
แอบดิ
ไอ้นี่คือห้าม
ใช่
เขาบอกห้าม
มองไอ้นี่คือ
ห้ามมอง
มอง
ห้ามมองเหมือน Enderman
มองตูด
โอ๊ย
ไม่กล้าหันหลังเลยทำไมมันได้ยินเหมือนเสียงอะไรสักอย่างแตก
มึงกูตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
อย่ามองฉลามอย่ามอง
มองตูดพี่ไอได้ไหม
ทำไมตายอีกแล้ววะแชท
ไปแล้วนี่
คือผมก็หลบแล้วนะเว้ย
เอาไม่ออกมาเหรอจะกรอบอ่ะ
ยังอยู่มันยังอยู่ห้องนี้นะระวังด้วย
ทำไมผมหลบแล้วถึงผมถึงตายอะแชท
อ้าวพี่ไอตายเหรอ
เมื่อกี้
อ้าว
เฮ้ยไอ
เห็นระเบิดใกล้ๆฉันจะนึกว่าฉันโดน
เอา
damage เฉยๆพี่ไอตายนี่นา
เลือดเหลือหกไอ้ไก่
ผมตายอีกแล้วอ่ะ
ล่ะหมดตัว
พี่เลือดน้อยไง
ว่าแล้ว
แล้ว
พี่
เลือดน้อย
น้อยเกินน่ะหรอ
สงสัยเลือดน้อย
3 วันพี่ตุย3 รอบเลย3 รอบเลยเนี่ย
นี่พวกนาย Chainsaw Man น่ะถือแล้วโอ้ยตอนนี้เรามี 9,000 แล้วแฮะ
กูแคท โอ้ผมตายอะผมเป็นไอ้ต้นเกมอะแชทแล้วเงินต้องการตั้ง
ว่ายังขาดอีกเยอะเลย
26,000อะผมต้องการช่วยเขา
เฮ้ยหัวโตมั้ง
ช่วยเลยอะ โอ้ย
หัวใหญ่พอกับเอเลี่ยนเลยหัวโตเมื่อกี้
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่โลกคนตาย
<laughs> ตั้ง 26,000 ก็เราเก็บได้ยังไม่ถึง10,000เลยอะตอนนี้
โอ้พี่ฉลามพี่ตายอีกแล้วพี่ตายทุกรอบเลยอะ
ไม่ต่างกันเลยอะพี่ไอ้นี่ขนาดมีเลือดที่พี่ไอ้เพิ่มให้นะเนี่ยเลือดตั้ง40อะดูตีเดียวตายเลยอะ
โอ้โหเลือดเมื่อกี้พี่มีอยู่6
ใช่เอ้ยแถมเรามี chainsaw แล้วนะพี่ไอ้เป็นอาวุธต่อสู้เลยอะ
โอ้ยเอเลี่ยนเจอเอเลี่ยนเอเลี่ยนเจอเอเลี่ยน
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอเลี่ยนเจอเอเลี่ยน
เอเลี่ยนไม่เห็นเอเลี่ยนไม่เห็นคือยกของอยู่
ยกของอย่างตั้งใจ เอเลี่ยนเจอเอเลี่ยนเอเลี่ยนเจอเอเลี่ยน
เฮ้ยเจอแล้วโอ้ยโดนแล้วตายแน่ เฮ้ยมันยกของด้วยโอ้
โอ้ยไปชาร์จไป
ย
โอ้โห
ชาร์จแน่
พังหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
เอเลี่ยนเจอเอเลี่ยน
อ้าวเจ้ากบก็เจอ เฮ้ยเจอต่อกันเลย
เจอติดกันเลยเนี่ยไม่น่ารอดแล้วพวกเรา
พี่ว่ามันยากขึ้นมากเลยอะเกมมันอัปเดตปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าทำไม monster มาดูเก่งจังเลยอ่ะเนาะ
ปรับโหมด hardcore หรือเปล่า
ใช่อันนี้ monster ตัวใหม่นี่
มันมีให้ปรับโหมด hardcore ด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่น่ามีแต่พี่กบเขาพลังเยอะนะเขาจะยกเครื่องโคตรโคตรใหญ่
เอเลี่ยนอยู่ไหมฮัลโหล
ไม่ทันแล้วจะเกือบจะตายไปแล้ว
หัว
<laughs>
ตายหมดแล้
ไม่มีใครอยู่ด้วยสักคนเลย
ว
ไม่
ไม่กลายเป็นกบข้างเอา chainsaw ไล่ฟันใน